ขณะนี้คุณกำลังรับชมกระทืบหนังอยู่กับผมดีเจกราฟเอาเป็นว่าเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ป่ะ เอโยสวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมชาว YouTube และชาวกระทืบหนังทุกคนนะครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่รายการจ่มใส่หนัง ชอบนะรายการนี้แต่เบื่อพูดชื่อรายการแล้วอ่ะ และสำหรับในคลิปนี้เราก็อยู่กันกับภาพยนตร์เรื่อง Us หลอนลวงเรา ภาพยนตร์โดยจอร์แดนเพียวนะครับผมพูดกับ Get Out และพอเห็นว่าจะมี Us แน่นอนแล้วว่า Day 1 ครับผมเข้าวันแรกไปดูวันแรกเลยสำหรับใครที่กลัวสปอยนะครับผมไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าคลิปนี้ไม่มีสปอยอย่างแน่นอน 100% ใครที่ดูมาแล้วก็คอมเมนต์คุยกันนะฮะส่วนใครที่ยังไม่ดูก็ฟังไปเรื่อยๆแล้วก็แชร์ด้วยก็ได้ครับผมขอบคุณครับเผื่อใครที่ยังไม่ได้ดูตัวอย่างหรือว่าอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆแล้วกันว่าหนังเรื่องนี้มันจะพูดถึงอะไรเนาะหนังก็จะพูดถึงครอบครัวหนึ่งที่ไปพักผ่อนนะครับแล้วก็จะได้ไปพบเจอกับเหตุการณ์ประหลาดๆซึ่งความประหลาดที่เป็นจุดหลักหรือว่าเป็นหัวใจหลักของหนังเรื่องนี้นั่นก็คือการที่มีครอบครัวนี้อีกเวอร์ชั่นหนึ่งมาหาพวกเขาถึงหน้าบ้านและแน่นอนว่าพวกนี้มันไม่ได้มาดีครับแต่มันจะมาด้วยเหตุอะไรมีจุดประสงค์อะไรและทำไมมันถึงหน้าตาเหมือนกันก็ต้องไปดูในหนังครับผมอยากจะบอกว่ามันเรียบง่ายแต่ลึกลับแล้วก็สลับซับซ้อนมากๆเลยความรู้สึกหลังจากที่ได้ชมหนังเรื่องนี้ไปแล้วนะครับต้องบอกเลยว่าโอ้โหพระเจ้ามันช่างแบบว่าสุดยอดจริงๆแต่ก็ยังไม่ถึงกับว่ายอดเยี่ยมนะมันสุดยอดในความแบบว่าสุดโต่งในสิ่งที่แบบเราไม่รู้อะตั้งแต่เปิดหนังยันปิดหนังเลยมันจะโยนอะไรหลายๆอย่างให้เราได้รับรู้แต่ว่าเราไม่รู้นะว่ามันคืออะไรอะไรที่เหมือนกับว่าเราจะรู้ข้อมูลอะไรบางอย่างที่เหมือนกับว่าเราจะเข้าใจแต่พอดูไปเรื่อยๆจริงๆมันก็ไม่เข้าใจและบางทีเราก็อาจจะลืมไปในตอนท้ายง่ายๆว่านี่คือหนังที่ดูจบแล้วต้องไปหาอ่านตีความหรือว่าไปอ่านสปอยกันอีกทีเพื่อความเข้าใจที่มากขึ้นเพราะว่าในช่วงครึ่งแรกเนี่ยมันเหมือนกับว่าจะเป็นหนังธรรมดาทั่วๆไปเลยนะแบบตามในตัวอย่างหนังอะไรพวกเนี้ยแต่พอดูไปเรื่อยๆจนเลยครึ่งเรื่องเนี่ยโอ้โหเหตุการณ์มันใหญ่ขึ้นสถานการณ์มันใหญ่ขึ้นมันมีอะไรที่แบบว่าดูเหมือนกับว่าจับมาวางใส่เฉยใช่ไหมแต่ถ้าคุณดูหนังลึกจริงๆหรือว่าไปอ่านตีความมาแล้วเนี่ยจะเข้าใจแล้วว่าช่วงครึ่งหลังเนี่ยมันไม่ได้หลุดจากครึ่งแรกเลยครับคือในครึ่งแรกมันจะดูแบบพื้นๆมันหนังครอบครัวธรรมดาที่แบบว่ามีคนหน้าตาเหมือนกันแล้วก็จะมาฆ่าพวกเขาใช่ไหมแต่พอดูไปถึงครึ่งหลังเนี่ยโอ้โหเรื่องราวมันบานปลายแล้วก็ไปอะไรที่แบบใหญ่กว่านี้มากกว้างมากมันก็เลยทำให้หนังเนี่ยดูเหมือนกับว่าโอ้โหมันทำไมพาเรามาไกลอะไรได้ขนาดนี้แล้วมันเกี่ยวอะไรกับตอนครึ่งแรกหรือเปล่าต้องบอกกันเลยครับผมว่ามันเกี่ยวแบบเต็มๆครับอะไรที่หนังพูดไปในตอนแรกก่อนที่จะเข้าหนังจริงๆอ่ะมันมีส่วนสำคัญแล้วมันก็คือคำตอบแล้วมันก็คืออะไรของทุกๆอย่างในตอนท้ายหมดเลยตอนที่นั่งดูอยู่เนี่ยหรือว่าตอนที่ดูจบมาแล้วเนี่ยก็พยายามแบบตีความนะโอ้โหทำไมมันถึงสุดยอดขนาดนี้นี่มันเชื่อมโยงเรื่องอะไรบ้างวะเนี่ยมันเอาอะไรมาเสียดสีมาจิกกัดบ้างพอมารู้คำตอบไปอ่านตีความไปอ่านวิเคราะห์ในช่วงหลังมาครับก็ได้เข้าใจว่า ทั้งหมดแม่งมันก็คืออยู่ในหนังเรื่องนี้นี่แหละ หนังใส่รายละเอียดอะไรเล็กๆน้อยๆแบบมาเยอะมากๆ แล้วเราไม่คิดว่ามันจะมาสำคัญแล้วก็มาใหญ่ในตอนหลังได้ขนาดนี้ครับ คือถ้าคนที่ไม่เข้าใจหรือว่าไม่ได้ดูแบบตั้งใจดูหรือว่าลึกๆจริงๆอ่ะจะคิดว่าไอ้ช่วงแรกๆ หรือไอ้คำพูดบางคำไอ้ชิ้นส่วนบางชิ้นไอ้ส่วนประกอบอะไรบางอย่างเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันไม่สำคัญครับ แต่เอาจริงๆอ่ะมันสำคัญหมดเลยเว้ยพฤติกรรมกิริยาของตัวละครอะไรพวกเนี้ยโอ้โหที่เราได้เห็นมาตั้งแต่เด็กจนมันโตเนี่ยมันคือคำตอบของทุกอย่างแล้วมันโอ้โหให้ตาย ผมไม่รู้จะอธิบายไงอ่ะเพราะว่าถ้าพูดไปเยอะมันจะคือสปอยเลย เอาเป็นว่าขอไปพูดถึงความรู้สึกในระหว่างที่ชมแล้วกันเนาะหนังเรื่องนี้ต้องบอกเลยว่ามีความแตกต่างจาก Get Out ค่อนข้างแบบ พอสมควรเลยใน Get Out มันจะเล่นประมาณว่าเรื่องจิตเรื่องอะไรเงี้ยหน่อยๆใช่ไหมพวกความหลอนในอีกแบบนึงแต่ในเรื่องนี้ครับเขาจะเล่นความหลอนกับเราแบบตรงๆเลย เอามานั่งจ้องตากันซึ่งๆหน้าพฤติกรรมแบบน่ากลัวน่ากลัว คือถ้าใครขวัญอ่อนนะบอกได้เลยว่าระวังภาพติดตาครับเพราะส่วนตัวเนี่ยผมไม่ใช่คนที่ขวัญอ่อนนะครับแต่ว่าโอ้โหดูหนังเรื่องนี้แล้วแบบมันน่ากลัวจริงๆอ่ะคุณผู้ชม หนังผีก็ไม่ใช่ หนังฆาตกรก็ไม่เชิง แต่มันรวมความน่ากลัวในแบบคำว่าหนังสยองขวัญนะทุกรูปแบบมารวมกันในหนังเรื่องเดียว และยังมีการใส่มุกตลกแบบ bad joke แบบอะไรที่มัน โอ้โหมึงเอาเข้ามารวมกันได้ยังไง คือถ้าหนังผีไทยหรือว่าหนังผีหลายๆเรื่องเนี่ยมันก็จะแบ่งฉากอย่างชัดเจนเลยครับผมว่าน่ากลัวคือน่ากลัวตลกก็คือตลกมุกคือมุก แต่อันเนี้ยมันจะเอามาใส่กันแบบเนียนไปด้วยกันแล้วก็กลืนไปเลย คือบางทีกูกำลังกลัวอยู่กูกำลังแบบซีเรียสมันก็จะทำให้เรานั้นแบบหัวเราะขึ้นมาได้แบบไอ้เหี้ยมันใช่เวลาตลกไหมเนี่ยแต่มันไม่ใช่ข้อเสียนะ แต่บางทีมันก็อาจจะเยอะเกินไปหน่อยไอ้ความตลกตรงนี้แหละที่มันมารวมกับความน่ากลัวและความสยองขวัญมันทำให้ Us กลายเป็นหนังสยองขวัญที่มีรสชาติที่ค่อนข้างจะแบบแปลกใหม่สำหรับผมเลย มันทำให้คนดูตายใจอย่างเหมือนกับว่าหนังมันไม่มีอะไรมันเป็นหนังเหมือนละครไทยทั่วๆไป แต่อย่างที่กล่าวไปในตอนแรกครับหนังมันมีอะไรที่สำคัญแล้วก็เชื่อมโยงกันแบบเยอะมากๆถ้าไม่เข้าใจอะไรอันหนึ่งก็คืออาจจะไม่เข้าใจอะไรในตอนท้ายไปเลย คือไอ้หนังบ้าเนี่ยมันเป็นหนังที่เหมือนจะดูง่าย แต่พอมันรู้จริง ๆ มันไม่ง่าย ถ้าดูแบบธรรมดาดูเอาความบันเทิงเนี่ยคุณอาจจะให้คะแนนหนังเรื่องนี้แบบกลางๆอ่ะไม่เยอะมากไม่สูง แต่ถ้าคุณเน้นเก็บรายละเอียดครับหนังเรื่องนี้มันเป็นอะไรที่แบบโอ้โห กลมดิกและมันสมเหตุสมผลมากๆครับผมมันจับต้นชนปลายได้หมดหาที่ไปที่มาของทุกอย่างได้หมดเลย แม้บางประเด็นเขาจะไม่ได้เล่าแบบว่าให้มันลึกหรือว่าละเอียดมากๆ ให้มันสุดๆ แต่โดยรวมเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้แบบครบครันมากๆ ครบเครื่องครบครบครบโคตรครบ แต่ด้วยความครบนี่แหละครับมันเอาทุกอย่างมาครบจริง ๆ รวมไปถึงการเล่นแบบละครไทย คือจังหวะการยื้อหรือว่าการลุ้นที่ถ้าคนดูหนังไทยบ่อยๆอาจจะรำคาญครับรวมถึงผมด้วยแหละผมก็รำคาญอะไรแบบนี้ แต่ก็รู้แหละครับผมว่าผู้กำกับเขาจงใจและตั้งใจใส่ฉากอะไรแบบนี้เข้ามา ซึ่งไอ้ซีนน่ารำคาญนี่ผมว่าเนี่ยก็คือซีนประมาณว่าทำไมตัวละครมันไม่ทำอะไรอย่างนี้วะมึงรีบทำสิมึงจะยืนบื้อทำไมมึงจะอยู่เฉยๆทำไมมึงก็รีบมึงโอ้โห ลุ้นเหลือเกิน นี่แหละฮะ หนังมันใส่อะไรมาแบบครบจริง ๆ คือมึงสามารถทำอะไรให้มันดีกว่านี้หรือว่าทำจังหวะที่มันเจ๋งกว่านี้ได้ และมันก็ทำมาแล้วทั้งเรื่องรวมถึงเรื่องที่มันผ่านมาด้วย แต่เขาก็จงใจที่จะใส่ไอ้พวกนี้เข้ามาเพื่อให้หนังตัวเองมันแบบว่าครบอะ feel ของหนังเรื่องนี้นะครับมันจะเหมือนกับว่าเป็นหนังที่ผู้กำกับเขาอยากจะทดลองทำอะไรที่มันแบบแปลกใหม่ ทั้งในการเล่าเรื่อง step การเล่นมุมกล้อง ตัวละคร บทพูดนัยยะเสื้อผ้าหน้าผมเพลงกิมมิกอะไรต่างๆ ที่มันเป็นส่วนประกอบอื่นๆในหนังเนี่ยบางชิ้นบางอันบางส่วนมันเหมือนกับว่าจะมารวมกันหรือว่าจะมาเข้ากันมาอยู่ด้วยกันไม่ได้เลยเว้ยแต่ว่าหนังเรื่องนี้มันเสือกทำได้ มันทำได้จริง ๆ ครับ เช่นมันเอาเพลงฮิปฮอปเอาเพลงแบบ Fuck the Police เนี่ยเข้ามาใส่ในหนังสยองขวัญในส่วนที่มันไม่น่าจะมาอยู่ตรงนี้ได้ แต่มันก็มาอยู่ได้แล้วมันลงตัว ต้องลองไปดูกันเองจริงๆนะคุณผู้ชมต้องไปดูจริง ๆ หนังเรื่องนี้ และนอกจากการที่เขาจะทดลองกับหนังตัวเองแล้วครับถ้าคุณไปนั่งดูคุณจะรู้สึกเลยว่า กูก็กำลังโดนทดลองอยู่เหมือนกัน โดนทดลองให้กลัวกับอะไรที่มันแปลกใหม่ ง่าย ๆ ไม่มีอะไรซับซ้อน และก็งงกับอะไรที่แม่งง่าย ๆ แต่โคตรซับซ้อนที่สำคัญเลยฮะ ถูกบังคับให้หัวเราะกับอะไรที่แบบ <laughs> มันไม่น่าจะมาหัวเราะอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นการหัวเราะที่ไม่ได้ feel แบบว่ากูฮาเอาง่ายๆว่ามันคือแบบ what the fuck moment มันหัวเราะแบบ what the fuck ทำไมกูต้องมาหัวเราะกับอะไรอย่างนี้ หรือทำไมกูต้องมาหัวเราะอะไรในฉากนี้ ใครที่เบื่อการดูหนังเดิมๆครับ หนังเรื่องนี้มันจะพาคุณไปอีก feel จริง ๆ ต้องไปดูครับสำหรับหนังเรื่องนี้ผมแนะนำสำหรับคอหนังนะ คนที่ชอบดูหนังอ่ะแนะนำมากๆ แต่ใครที่เป็นคนดูทั่วไปยังดูหนังไม่เก่งดูหนังไม่เยอะ หนังเรื่องนี้ผมว่าเก็บไว้ก่อนครับ ไปดูหนังมาเยอะๆก่อนไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเก็บเกี่ยวอะไรที่เกี่ยวกับหนังสยองขวัญมาก่อน แล้วค่อยมาดูหนังเรื่องนี้ ผมคิดว่ามันน่าจะโอเคมากกว่าครับ โดยรวมครับผมก็สำหรับ Us นะครับผมให้คะแนนหนังเรื่องนี้อยู่ที่ 9.5 เต็ม 10 ครับผม เย้ Get Out ผมให้ 10 เต็มนะครับ แต่หนังเรื่องนี้หักออกไป 0.5 ด้วยความที่ว่ามันไม่ได้ดูง่ายหรือว่าเหมาะสำหรับคนดูทุกคนนะแต่ว่า Get Out อ่ะคือคุณไม่ต้องไปรู้อะไรมาลึกหรือว่ามากก็ได้ แต่คุณก็สามารถเข้าใจแล้วก็จบในหนังตรงนั้นได้แบบเต็มอิ่มกับความรู้สึกตรงนั้นได้ แต่อีหนังเรื่องนี้มึงดูจบ มึงต้องไปหา spoil ไปหาคนตีความหาคนวิเคราะห์ให้ฟัง มันจะไม่เข้าใจในตรงนั้นเลยครับ มันต้องแบบไปหาข้อมูลเพิ่มเติมกันเอาเองนะ ถ้าใครดูแล้วชอบก็จะชอบเลย ถ้าใครไม่ชอบก็อาจจะไม่ชอบเลย แต่สำหรับคนที่ไม่ชอบเพราะว่าความไม่เข้าใจหรือว่าความงงเนี่ยผมบอกเลยว่ามันคือความตั้งใจของหนังเรื่องนี้ครับเขาพยายามทำให้เราเจอกับอะไรที่เราไม่รู้ แต่เหมือนกับว่าเราจะรู้ แล้วก็จะทำให้คุณน่ะค้างๆคาๆงงๆมองแต่เปลือกนอกมองแต่ภาพข้างนอกมัน แต่ถ้ามองลึกๆ มอง detail มองรายละเอียดจริงๆครับหนังเรื่องนี้เขาค่อนข้างใส่ใจแม้จะมีเวลาทำเพียงแค่ไม่นาน ต้องชื่นชมผู้กำกับคนนี้จริง ๆ ว่าเขาทำออกมาได้สุดยอดมากๆครับผมใครไปดูมาแล้วชอบไม่ชอบไม่เข้าใจอะไรยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ที่ข้างล่างนี้เลยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ spoil ที่มีการตีความอะไรไว้ให้ข้างล่างด้วยแล้วกันนะครับเผื่อใครที่ดูมาแล้วอยากจะทำความเข้าใจกับหนังมากขึ้นแบบกูดูแล้วงงอ่ะกูให้คะแนนน้อยกูไม่ชอบเว้ยก็ลองไปอ่านดูครับผมเผื่อว่าคุณเข้าใจมากขึ้นแล้วอาจจะอยากกลับไปดูอีกสักรอบหรือว่าอาจจะเปลี่ยนใจ ให้คะแนนหนังเรื่องนี้เพิ่มมากขึ้นครับ ใครดูมาแล้วอย่าลืมเข้าไปอ่านนะ แล้วก็คอมเมนต์กันด้วย ถ้าคุณดูคลิปนี้แล้วรู้สึกงงๆ หรือว่าไม่เข้าใจหรือแบบว่าทำไมผมถึงพูดไม่ค่อยเหมือนหนังเรื่องที่ผ่านมา ก็ตามนั่นแหละฮะ หนังมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ส่วนตัวนะครับผมคิดว่าการที่เรารู้อะไรน้อยที่สุดเกี่ยวกับตัวภาพยนตร์ แล้วไปดูเนี่ยมันจะดีกว่าครับ ดีกว่าการที่เราต้องให้หนังมาทำให้เราเข้าใจ และตัวหนังเองมันไปไม่สุด ผมชอบหนังที่มีความเป็นตัวเอง และก็ออกมาจากความคิดหรือว่าหัวใจของผู้กำกับคนนั้นจริง ๆ คนที่ดูหนังบ่อยๆ จะรู้ครับผมว่าหนังที่มีชีวิตกับหนังที่ไม่มีชีวิตเนี่ยมันเป็นยังไง ถ้าคุณยังไม่เข้าใจ ก็ลองเปลี่ยนจากคนดูทั่วไป มาเป็นคนรักหนังดูนะครับ ซึ่งมันไม่ยากเลยครับ เพราะว่า ช่องเรามีรายการแนะนำ5หนังกับผมแนะนำไปแล้ว 200 กว่าเรื่องลองไปหาดูกันทุกคลิปแล้วก็ตามไปดูทุกเรื่อง รับรองว่าคุณจะได้ประสบการณ์ดูหนังแบบเต็มๆ และคุณจะกลายเป็นคนรักหนังอย่างแน่นอน จบคลิปประดูจบแล้วถ้าหากว่าชอบหรือว่าถูกใจ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กระทืบหนังกันด้วยนะครับ ไว้กลับมาเจอกันใหม่ สวัสดี see you again bye อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเนี่ยนะ